น a ชันทีวีภูมิใจเสนอเร a l i t y การลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศพิชิตรางวัลกว่า1ล้านบาท Super ร์เทรดเดอร์ไทยแลนด์ซีซ ้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ช่วงของ Super Trader Thailand นซีซั่น2ค่ะช่วงนี้อยู่กับมวยและพิธีกรอีกหนึ่งท่านนะคะคุณก้องซูเปอร์เพเดอร์ค่ะครับผมคุณมวยเช่นเคยครับในวันนี้เรายังอยู่กับเดเดอร์อีกหนึ่งท่านเป็นเดเดอร์สาวด้วยนะครับที่สามารถผ่านเข้าสู่12คนสุดท้ายจากซีซั่นหนึ่งมาได้นะครับผมคุณเจีย๊ยบทัชกรศิริสารครับผมสวัสดีครับพี่เจี๊ยบสัสค,ค่ะสอบถามพี่เจี๊ยบนิดน,นึงครับก่อนหน้าที่พี่เจี๊ยบจะเข้าสมัครโครงการซ ก่อนหน้านั้นเราเป็นนักลงทุนอยู่หรือเปล่าครับเป็นแต่ว่าเราลงทุนแบบมันขาดทุนมาตลอดทางอะค่ะขาดทุนมาตลอดทางใช่ไ่ะทำอาชีพอื่นด้วยไหมครับเมื่อก่อนเป็นเมื่อก่อนก็ทําเป็นนุษย์เงินเดือนนะคะทำด้านไอทีก็ทํางานด้านไอทีก็ลงทุนไปด้วยลงทุนไปด้วยก็อยู่หน้าคอมแล้วก็มีเวลาบ้านก็จะดูหน้าจอบ้านครับค่ะพี่เจ๊เป็นนักลงทุนสไตล์ไหนครับแรกๆนี่ก็คือเล่นเล่นตามเขาเล่นตามไลน์นดูในไลน์ตามไลน์ ก็จะขาดทุนมาตลอดทางจนคิดว่าเมื่อขาดทุนมาระดับหนึ่งแล้วก็เราเอาเงินที่เราขาดทุนไปเรียนดีกว่าหรือเปล่าครับก็เลยหาคอร์สเรียนแล้วปรากฏว่าก็ก็เรียนเรียนหนักนะคะเรียนเยอะเรียนคอร์สฟรีของตลาดหลักทรัพย์มีทุกอะไรเรียนหมดเลยแล้วก็เสาร์อาทิตย์เรียนตอนเย็นหลังเลิกงานก็จะมามาเรียนคือจะทุ่มเทให้กับตรงนี้มากจนจนเริ่มเข้าใจแล้วว่าเราพลาดตรงไหนบ้าง แล้วทำไมถึงตัดสินใจเข้ามาสมัครอะคะตอนนั้นหลักๆแล้วเราอยากรูว่าไอ้ที่เราเรียนมาเนี่ยเราอยู่ระดับไหนของในในนักลงทุนด้วยการ,รเองแล้วก็อันที่2ที่ชอบก็คือโครงการซูปเปอร์เทสเดอร์ให้เรียนฟรีรพอให้เรียนให้เรียนฟรีพรู้มมีมีหลายๆคอร์สท,ที่เราเราหาเรียนไม่ได้จากที่อื่นแล้วก็นักลงทุนที่ที่มาสอน เป็นคนเป็นไอดอลที่เราเราชื่นชอบหลายๆคนเราก็เลยแบบว่าพี่ได้เรียนฟรีด้วยได้ได้หลายๆอย่างด้วยเราก็เลยตัดสินใจลงทุนเอ้ยตัดสินใจเข้ามาแข่งเข้ามาแข่งเลยตัดสินใจสมัครแล้วก็เข้ามาแข่งใช่ใช่ค่ะวันนั้นวันนั้นเราคาดหวังไหมครับว่าเราจะเข้าสู่รอบ12คนสุดท้ายได้อันดับแรกที่ที่หวังไว้ว่าเราอยากขอติดหนึ่งใน128คนคือเรามองไปที่ละกันเรามองไปที่ละสเต็ปเรามองมองที่ละสเต็ปก่อนอันดับแรกก็ขอให้ได้ ให้เขามาเรียนฟรีก่อน <cop> ขอให้ได้เ<ร>ข้ามาดูจักว่าเขาทํากันยังไงบ้างแล้วก็อย่างน้อยก็ขอให้เขา<ร>้าเป็นหนึ่งในยี่สิบแปดคือมองไปท,ทีละขั้นทีละขั้นพอเข้ามาส<ห>ิบสองท่านค่ะถือว่าเอา่อเกยไกลเกินฝันไหมคะไกลเกินไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเข้ามาหนึ่งในสิบสองแต่พอ<ห>มันเข้ามารอบลึกๆลึกๆ, like, ๆเราก็อยากจะเข้าอ่ะอยากจะเข้าเพราะว่ามันมีความท้าทายอื่นๆเข้ามาเช่นเข้ามาสิบสองคนได้ได้ออกรายการทีวีนะได้เข้ามาใกล้โค้ดแล้วก็ หลักๆคือได้รู้เยอะขึ้นก็มีเพื่อน,นักลงทุนที่เก่งๆนี่เราก็แบบ,บอยากจะเข้าอยากจะเข้าอะไรที่ท <ำ S 1> ําให้เราเข้ารอบมาได้ค่ะเราไม่ได้ความรู้เลยค่ะความรู้ล้วนๆเลยเพราะว่าเราก็ได้เรียนมาเยอะได้สัมผัสกับโค้ดลหลายท่านมามาเยอะแล้วก็ได้ความรู้หลากหลายควความรู้เท่านั้นนะคะที่ทําให้เราได้เข้ามาลึกๆได้ทราบมาว่าก่อนหน้าที่ที่จะเข้าโครงการซูเปอร์เทรดเดอร์ทางทางพี่เจฟเองเป็นนักลงทุนแบบ VI หรือเปล่าครับ จากดูจากจากประวัติใช่ใช่ค่ะเป็นแนว V.I. เพราะว่างานไอทีค่อนข้างจะหนักค่อนข้างจะหนักพอมีโครงการมีโปรเจกต์อะไรปุ๊บเราจะมีเวลาเราก็จะออกแบบชีวิตของเราให้มันเข้ากับงานเราให้ได้ก่อนก็เลยออกแบบว่าทํายังไงดีเราไม่ให้มีสมาที่เสียกัรงานก็เลยสนใจด้านด้าน V ีคือซื้อมุ่นตาม value ตามข้อมูลพื้นฐานค่ะอั้นก็คือเป็นในอดีตส่วนตอนนี้นลครับ ไตล์การลงทุนเป็นแบบไหนและแบ่งชีวิตในการลงทุนกับชีวิตงานเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ออกมาท,ทําธุรกิจส่วนตัวนะคะ,คะก็จะจะ,จะเน้นคือจะเอางานเป็นที่ตั้งก่อนพองานที่เป็นที่ตั้งปุ๊บเวลาที่เหลือเราก็จะให้เวลากับการเทรดพอ,อให้เวลากับการเทรดถ้าเราถ้าเรายุ่งถ้าเราแต่แต่ว่าเราต้องดูตัวเราก่อนแล้วก็ดูตลาดด้วยว่าน่าเล่นหรือเปล่าเพราะ,ะเป็นเราสไตล์แนว V e. I ไคือถือถือถือค่อนข้าง,างนานกว่าปกติก็ ก็จะดูดูงานแล้วก็มีเวลาก็จะเทก็จะก็ยังเทอยู่ก็ยังสไตล์แวลูเหมือนเดิมในรอบสุดท้ายเองพี่เจฟอยู่กับทีมฟินิกส์ค่ะฟินิกส์ซเวับคูไก่นั่นเองนะครับบรรยากาศในทีมฟินิก์เป็นไงบ้างคบพี่เจฟบรรยากาศของทีมฟินิก์ผู้โดยรวมของซ er ูเปอร์เทรดเดอร์ก่อนคือเจ็บอยู่หลายทีมมาตั้งแต่เข้ามารอบแรกๆอยู่ทั้งโค้ชในห้องพี่สันในห้องคุคคูปลายแล้วก็มาอยู่ห้องโค้ชเจนแล้วก็มาอยู่ทีมกับทีมครูไก่ แล้วก็ข้างนอกที่ก็เคยไปเรียนกับกับพี่ปุ๋ยมาก็คือค่อนข้างที่จะจะเพิมมีโอกาสได้ได้รู้เรียนมาจากหลายทุกอาจารย์ละพอมาทีมคกูญแ่นี่คือพอเข้ามาทีมคกูญก่ปุ๊บความอบอุ่นในทีมคือความอุ่นซุปเปอร์เทรดเดอร์ไม่ว่าจะเป็นทีมหนก็ช่างนะคะก็จะจะมีความเป็นกันเองสูงไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นใครแล้วก็พวกโค้ดไม่ว่าจะเป็นครูหรือจะเป็นใครนี่ค่อนข้างที่จะ ให้เราได้เต็มที่มากค่ะแล้วเราก็ทำเหมือนเหมือนเราเป็นฟองน้ำอ่ะคอยซับความรู้จากทุกทกคนจากโค้ดในทีมฟินิก์ก็จะเป็นโค้ดหลายๆคนเข้ามาครับแล้วก็ส่วนแอบถามนิดนึงครูไก่นี่ดุไหมฮะเห็นว่าทำกันบ้านกันหนักมากครูไก่เขาเป็นสไตล์ครูไก่เขาจะมีความเป็นครูสูงสูงมากเลยนะคะแล้วก็เขาจะให้เราโดยที่ให้ให้เราจริงๆแล้วก็ให้ เขาก็จะเคี่ยวเข็นให้เราทําการบ้านไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นสอนเรื่องอีเดกเว็บสอนเรื่องการดูเทรนหุ้นสอนวิธีเซตอัพที่ครูไก่เขารู้ทั้งหมดแมเนจมันี่แมเนจเมนต์หรือไม่เซตในการใช้ใช้ชีวิตของการเป็นเทรดเดอร์หรือว่าใช้ชีวิตของการทํางานครูไก่เขาจะให้หมดตรงนี้เราได้เยอะเบื้องหลังที่นอกจอในเกมเราได้เยอะมากรวมถึงทุกวันนี้เราก็เราก,ก็ก็ยังมีแชร์ความรู้ ครูแก่ก็ยังให้อย่างปกติสุดท้ายขอยาจะฝากอะไรให้กับคุณผู้ชมทางบ้านบ้างคะที่ตอนนี้อาจจะลังเลหรือว่ากําลังตัดสินใจจะสมัครอยู่อะค่ะก็ <K ha. S 2> อยากจะบอกโดยเฉพาะนักลงทุนหน้าใหม่ท,ที่ที่บางคนว่าอาจจะเป็นเมาอยากให้ขยับตัวเองอยากให้เปิดใจลองเข้ามาเรียนรู้จากโครงการซูปเปอร์เทรดเดอร์เพราะที่นี่เขาให้อะไรเราเราฟรีแล้วเราก็พร้อมเราฟรีทั้งหมดคือไม่ได้ไม่จำเป็นว่าคุณต้องอยูุ่งเทพมหานคร คุณสามารถดูออนไลน์ได้คุณสามารถเข้าไปดูไอคลิปที่เขาสอนได้ซ้ำๆได้ตลอดเวลาแล้วก็เราเอาตัวเรามาใกล้ชิดก,กับเพื่อนักลงทุนด้วยกันแล้วก็ได้รู้จักโค้ดที่มีความรู้ได้ mindset ของการลงทุนนะคะครับคุ้มมากกับการใช้เวลาที่เกือบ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 ,บ,บปีหนึ่งที่จะอยู่โครงการนี้คุ้มมากค่ะครับผมแล้วต่อต่อไปในะนะอนาคตพี่เจี๊ยบคิดว่าความรู้ที่เราได้รับจากซูเปอร์เทรดเดอร์เนี่ยสามารถ เลี้ยงชีพในในฐานะนักลงทุนอาชีพได้รับอันนี้เป็นเป้าหมายของของเจีย๊ยบเลยค่ะการที่จะเป็นนักลงทุนในตลาดหุ้นเป้าหมายเลยคิดว่าทําตัวเองทําได้เพราะตัวเองพิสูจน์มาแล้วทั้งได้เข้ารอบถึงคนในสไตล์ที่เราเป็นในความสุขคือ,ค,อคือเราเข้ามาโครงการนี้เราเทรดด้วยความสุขแล้วก็เทรดแล้วก็ทดลองแล้วว่าเราก็เป็นหนึ่งในสิบสองสิบสองคนได้แล้วก็พอเราก็ตอนนั้นก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาระยะเวลาเดือนสองเดือนเราก็คิดว่าเราเราอยู่ได้ ปัจจุบันพอตการลงทุนเป็นยังไงบ้างพอตการลงทุนก็ต้องดูจะเป็นสไตล์ V I ต้องดูตลาดด้วยแล้วก็ทํางานไปด้วยพอรตก็โอเคค่ะวันนี้ได้ความรู้ครบถ้วนเลยทวีต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะเจี๊ยบทัชกรขอบคุณมากครับหมดเวลาของช่วงของซุปเปอร์เทรดเดอร์แล้วนะคะผู้ชมไปสมัครได้ที่เว็บไซต์ www.supertraderthailand.co.th นะคะช่วงนี้เราสามคนและทีมงานลาไปเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ